จะพาไปดูค่ะชงกาแฟยังไงให้โลกจำค่ะ
ยังไงเนี่ย
ที่นี่มองเหมือนนึกว่าห้องวิทยาศาสตร์แต่จริงๆแล้วคือนี่ไปดูกันเลยค่ะที่เชียงใหม่นะคะแคนดี้พาไปดูดูสิ
ครับ อืม โอ้โฮ
เหมือนสมัยเด็กๆที่เราเรียนเหมือนห้องวิทยาศาสตร์ค่ะที่นี่คือคาเฟ่หรือร้านกาแฟที่ชื่อว่าบ่าไฟอยู่ย่านถนนราชพฤกษ์ติดกับโรงอูฐนะคะตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าความแปลกของที่นี่อย่างที่เห็นไหมเครื่องการนำเครื่องแก้วทรงลูกกลมเนี่ยเวลาที่เราใส่กาแฟนะคะใส่กาแฟลงไปที่บดแล้วก็ใส่น้ำลงไปใช่ไหมก็จะไหลลงมาเป็นวนขดอย่างนี้ค่ะเทน้ำราดลงมากาแฟไหลลงมาตามหลอดแก้วกลั่นกาแฟออกมาไหลตามหลอดแก้วแบบนี้แปลก
เออๆ อา เออๆๆๆอย่างงี้เลย ครับ อื้อฮือ
ใหม่นึกว่ากำลังทำการทดลองอะไรใดๆแต่จริงๆลูกค้าบางคนก็นึกว่าฉันเข้าผิดหรือเปล่า
เออเหมือนวิทยาศาสตร์ เออ
ฉันนึกว่าเข้าห้องวิทยาศาสตร์หรือเปล่าห้องแลบหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วนี่คือประดับไว้นะคะแล้วก็ตั้งโชว์ไว้หลายมุมใช้งานได้จริงเครื่องแก้วทั้งหมดนี้นะคะเจ้าของร้านเป็นฝีมือของลุงแดงนะคะเจ้าของคุณพ่อเจ้าของร้านเป็นช่างเป่าแก้วจริงๆก็ทำส่งให้จริงๆ
ห้องแล็บห้องแล็บ เออ อ๋อเหรอ
ส่งให้ห้องวิทยาศาสตร์จริงๆแต่เขาก็เลยมาดัดแปลงค่ะบอกเอาไอเดียนี่แหละมาทำร้านกาแฟตัวเองน่าสนใจมากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
อ๋อ ครับ
ก็คือเกิดมาจากว่าคุณพ่อเป็นช่างเป่าแก้วนะคะ แล้วก็ทำเกี่ยวกับเครื่องมือวิทยาศาสตร์ค่ะ แล้วก็ ส่งตามห้องวิจัยห้องแลบมหาลัยต่างๆ จนวันหนึ่งเนี่ยคุณพ่อก็คือมีความชื่นชอบในเรื่องของเครื่องดื่ม กาแฟด้วยและเครื่องดื่มใน craft drink ต่างๆ ค่ะ แล้วคุณพ่อก็แบบมาดีไซน์ออกแบบแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆ จนมันลงตัวเป็นเมนูและ process ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ของเราเนี่ยก็คือจะใช้เป็นเครื่องแก้วเป่าทั้งหมด แล้วก็ใช้เป็นเกรดเดียวกับวิทยาศาสตร์ค่ะ ที่ใช้ในห้องแลบค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์นะคะของร้านกาแฟทุกวันนี้คือจะมาขายกาแฟธรรมดาไม่ได้แล้วนะต้องคิดแล้วว่าตัวเองในรอบตัวมีอะไรแปลกใหม่อย่างที่นี่นะคะปรากฏว่าลูกค้าชอบมาถ่ายรูปกันใหญ่เลยแต่ไม่ได้แค่อาชีพกาแฟขายกาแฟ
อืม ครับ มันซ้ำ เออ อืม ครับ
เพราะว่าลูกค้าต่างชาติมาเห็นชอบสั่งผลิตอีกเอาไปทำร้านกาแฟของตัวเองญี่ปุ่นมั่งนะคะยุโรปมั่งก็สั่งเหมือนกันแต่ว่าทุกชิ้นเป็นงาน
อ้อ โอ้ดีจังเลยอะ
handmade นะคะก็ต้องรอกันนิดนึงแต่บอกได้เลยค่ะไอเดียดีน่าสนใจใครผ่านไปต้องไปแวะถ่ายรูปกันนิดนึงนะคะที่ร้านกาแฟชื่อบ่าไฟค่ะ
ครับ อื้อฮือ
ทีนี้จะพาไปชมนะคะของอร่อยเมืองวิเศษไม้ใหญ่เนื้อแน่น
โอ้โฮ
น้ำจิ้มแซ่บขายดีจนต้องจองกันล่วงหน้าอันนี้คืออะไรไปดูกันค่ะทีนี้พาไปที่อ่างทองนะจ๊ะนี่เลยเขาบอกเลยเป็นอกไก่ย่างเกลือสูตรโบราณแล้วก็โอ้โหแต่ละไม้แน่นๆอย่างนี้เลยนะคะ
อืม ไปดูกันครับ โอ้โฮชอบมากเลย อืม
นี่ถ้าเกิดมีกลิ่นนะจะส่งกลิ่นหอมมาที่นี่เลยนะ
ครับ แต่พี่ว่ากลิ่นมันก็ลอยทะลุทีวีแล้วล่ะ
ใช่นะคะนี่อยู่ริมถนนสายโพพญาท่าเรือนะคะทางเข้าวัดสำโรงนะคะที่อ่างทองค่ะเป็นของดีอร่อยแล้วถูกด้วย
ครับ
คือรสชาติก็ใหญ่เนื้อไก่นี่แน่นเต็มไม้ขนาดใหญ่แต่ราคาแค่10
อื้อฮือเฮ้ยแต่ไม้ใหญ่จริง อา
บาท
โอ้โฮไม่แพง
10 บาทเท่านั้นเองค่ะได้รับความนิยมจะต้องจองกันล่วงหน้าโดยเฉพาะน้ำจิ้มสูตรเด็ดของที่ร้านคือถูกใจมากๆน้องอีฟคนนี้แหละ
ถูกมาก อืม ครับ
อายุ 28 ปีเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะตนเองทำงานประจำค่ะแต่ใช้เวลาว่างในช่วงเย็นมา ขายไก่ย่างกับแม่ เมื่อก่อนขายหัวหมูย่าง แต่ต่อมามันแพง
อืม อ๋อหมูแพง
หมูแพงก็เลยปรับเปลี่ยนมาขายไก่แทนนะคะอกไก่เนี่ยแหละกำลังดีๆเลย
อ๋อ ครับ
และแต่น้ำจิ้มก็ยังเป็นสูตรเดิมที่สำคัญเราย่างกับเกลือด้วยเตาถ่านแบบโบราณสำคัญตรงเตาถ่านแบบโบราณจะทำให้รสชาติดีมากๆเลยนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็อกไก่ย่างเกลือของเราไม่เหมือนที่อื่นนะคะรสคือก็เป็นสูตรเด็ดของเขา
ครับ
ขายดีมาเรื่อยๆเลยเมื่อก่อนเตาเดียวปัจจุบันคือเพิ่มไป 4 เตาแล้วนะคะ
ดูสีสิ อื้อฮือดูสีสิ
ถูกต้องกลืนน้ำลายกันก่อนแต่ละวันนะคะก็ขายได้อยู่300
อื้อฮือ
ไม้
โอ้เยอะนะ
เยอะ
เยอะนะ
ขายมาละแค่10 บาทเท่านั้นเองนะคะ
อา
ขายตั้งแต่5 โมงเย็นนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าใครได้แวะเวียนผ่านไปนะคะ ตรงอำเภอวิเศษชัยชาญช่วงเย็นๆเนี่ยให้สังเกตนะคะ
ครับ
บริเวณเชิงสะพานข้ามแม่น้ำน้อยเนี่ยปากทางเข้าวัดสำโรงอ่างทองนะคะจะเห็นตั้งอยู่ริมถนนเลย
อืมครับ
ควันนี่แบบ ลอยกลิ่นเตะจมูกมาเลยทีเดียว ใครที่ผ่านไปนะคะ ก็แวะเวียนไปด้วยชาวอ่างทองเขายกนิ้วให้เลยนะที่นี่คือเด็ดจริงค่ะนี่
โอ้โฮอร่อยจริง ครับ 10บาทเท่านั้นนะครับอ้าวเฮงๆปังๆนะครับ
แล้วไม้ใหญ่มาก ค่ะ